ที่สุดยอดมากเลยยองๆได้ หนึ่งสายมูนะคะ คือจริงๆเนี่ยกว่าวัดพระแก้วเนี่ยวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ เราจะมี กับพระระเบียงเนี่ยล้อมรอบไว้ทั้งหมด ทีเนี้ยจะมีประตูแบบเนี้ย7ประตูด้วยกัน ซึ่งนะคะรัชกาลที่ 3 ก็โปรดให้สร้างยักษ์ทวารบาลเดี๋ยวจะมียักษ์ ทีนี้เราก็ต้องสายมูนะนี่สายมูนะคะ เราก็ทุกเอาแจ๊ได้เลยค่ะ เดี๋ยวตามมาด้านนี้กัน นะคะ เดี๋ยวเราตรงไหนก็กั้นตรงนู้นก็กั้นเนาะ กั้นหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามา ตรงนี้ดีกว่าเราจะให้นั่ง แยกเป็นพลเรือนและเป็นทหารฝ่ายเหนือฝ่ายใต้นั่นเอง ถ้าเทียบกับปัจจุบันง่ายๆเลยคล้ายๆคล้ายๆนะคะ6กระทรวง ทีนี้เนี่ย และนอกจากนั้นเมื่อเป็นสังคมใหญ่โตมากแล้วเนี่ยค่ะตั้งแต่ประตูที่เราเดินผ่านเข้ามานะคะแล้วก็มาเจอแล้ว
นครพิษณุโลก ท่านรองนายก ท่านประธานสภา ท่านสมาชิก ชาญชีวิตหรือผู้สูงอายุ โดยมากผมจะเรียกผู้เชี่ยวชาญชีวิตเขาบอกผู้สูงอายุเนี่ย เขาบอกผู้สูงอายุไปกำลังไปนั่งศึกษาเล่าเรียนบอกขนาดผู้ศึกษาผู้สูงอายุยังมาเรียนเนี่ยอาจารย์นี่จะขนาดไหน มาเป็น จิตอาสา เรียนวาดภาพจิตรกรต่างๆน้องเสมือนพี่สาวคนหนึ่งนะครับ จากตำบลสวนใหญ่ตำบลเดียวจุด9ตารางกิโลเมตร มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงสาธารณสุขนะครับเพราะฉะนั้น ก็อย่างที่สุดนะ การพัฒนาที่ใหญ่
นายกเทศมนตรีนครนนท์ วันนี้นับว่าพวกเราเนี่ยโชคดีเป็นอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้พบท่าน และท่านอุตส่าห์มาเล่าเรื่องราวของนครนนท์ให้ฟังนะตั้งแต่ปี 27 โอ้โห 50 ปี 50 ปีนะคะ ท่านเป็นผู้ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของเรานับถือให้ความเคารพว่าท่านเป็นผู้มีประสบการณ์ในด้านการเมืองมาก ท่านเคยเป็นนายกสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย เป็นนักต่อสู้ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเรา สมัยก่อนนี้เทศบาลไม่ได้มี 2-3 พันแห่งอย่างนี้นะคะ เรามีเทศบาลเมื่อก่อนนี้149 แห่ง แล้วเรารู้จักกันหมดรักกันเหมือนพี่น้องเพราะฉะนั้นทุกคน 149 เทศบาลเมื่อก่อนนี้จะรู้จักกันหมดเลยนะคะ และท่านก็เป็น บุคลากรที่ส่งคุณค่ายิ่งของท้องถิ่นเรา ก็ท่านก็เล่าเรื่องให้ฟังว่าที่นี่ท่านดูแลอะไรบ้าง ท่านมีพื้นที่อะไรบ้าง แต่เมื่อกี้ท่านไม่ได้เล่าว่าเทศบาลนครนนท์นั้นรวยที่สุดในประเทศไทย บอกตัวเลขเลยก็ได้ว่ารายรับปีหนึ่งของเทศบาลนครนนท์เท่าไหร่ 2,000 กว่าล้าน มีเงินสะสม 4,000 กว่าล้าน
ท่านนายกคะขอแก้ค่ะ 9,000 ค่ะ
เมื่อก่อน 4,000 เราก็โม้ไปทำไม 9,000 ละ นะคะ นี่เป็นเทศบาลซึ่งรวยที่สุดในประเทศไทยที่เยอะมาก เราก็ถามท่านว่าท่านบริหารหมู่บ้านจัดสรรอย่างไรท่านบอกว่าพูดรู้เรื่องมั่งพูดไม่รู้เรื่องมั่ง ก็เพราะว่ามาจากหลากหลายนะคะ ให้ความเคารพนับถือนะคะ เราก็เคารพนับถือกัน อย่างมาวันนี้ท่านติดธุระท่านติดประชุมมาท่านบอกจะต้องมารับให้ได้ท่านบอกหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเรามี300กว่าหน่วยก็จริงแต่เราก็เป็นแค่ระดับหัวหน้าส่วนราชการไม่เหมือนตรงนี้มี ทุกชมรมอยู่ตรงนี้หมดเลย ก็เป็นสร้างที่พิษณุโลกที่บอกท่านบอกว่าเราจะสร้างศูนย์บริการผู้สูงอายุของเราที่ศูนย์เฉลิมพระเกียรติ
ทุกท่านยิ้มก็มี รายงานโลกสู้ไหมคะ นี่สู้ๆค่ะ นะคะก็จะมี วงดนตรีนะคะมา ทำมาเป็นจิตอาสาให้กับเราหลาย ๆ ท่านนะคะ ข้างหลังนะคะจะอยู่ข้างหลังศูนย์นะคะมีสีน้ำมีการ ทำศิลปะประดิษฐ์นะคะที่เป็นเรื่องของการเพ้นผ้าการประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ญี่ปุ่นภาษาเกาหลี นะคะเรียนไปทำไมไม่รู้แต่อยากเรียน ไม่ต้องตอนนี้เราไม่ต้องมีวัตถุประสงค์นะคะพอเราสูงอายุเนี่ยแค่เราอยากเรียนเรามาได้เลย
การผู้สูงอายุเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะคะ แล้วก็เรื่องของสิทธิสวัสดิการของผู้สูงอายุนะคะ มามีเกมเคยเล่นเกมนี้กันไหมคะ เคยไหมคะ ยังไม่เคยนะคะ ยังไม่เคย อ๋อเพราะว่ายังไม่เปิดนะคะ โอ้โหเขินเลยนะคะอันนี้เคยไหมคะ เป็นเกมป้องกันอัลไซเมอร์ เคยไหมคะ เคยนะถ้าอย่างนั้นเลยค่ะ แถวที่หนึ่ง น่าโจไหนบอกเคยเล่นไงคะฟ้ากันคะ โอเคเริ่มแถวแรกเลยค่ะ ต่อเลย เก่งเริ่มหายกันไปนะคะ เหลือเล็กน้อยดังคล่องแคล่วว่องไวนะคะ1 2 3เริ่มค่ะ น่าจะ ให้แถวกลางก่อนนะคะ เพราะว่าท่านนายกนำทีมนะคะ แถวกลางนะคะ เราจะเป็นเหลืองแดงม่วง เอาละ มีดำเขียวดำเขียว เห็นไหมคะเราเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะพอเลยเนาะพอแล้วเนาะกันว่าไม่ควรนั่งนาน จะผู้สูงอายุหรือว่าสามระดับสังคมสูงวัยนะคะ สังคมสูงวัยผู้สูงอายุประมาณ 10% นะคะ สังคมสูงวัยระดับสมบูรณ์ก็จะประมาณ 18 นะคะ แล้วก็ระดับสุดยอดก็จะประมาณ 28% ครองเมืองนะคะ ก่อนจะไปอันนี้ท่านวราวุธนะคะ ท่านเจ้ากระทรวงนะคะ ที่นี่สังกัดกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ เจ้ากระทรวงท่านวราวุธไม่อยากให้เรียกว่าผู้สูงอายุค่ะ ทราบไหมคะท่านอยากให้เรียกว่า สูงวัยเหรอคะ ผู้ท่านอยากให้เรียกว่าผู้มากประสบการณ์นะคะผอ.ก็เลยอยากทราบว่าในห้องนี้ท่านไหนมากประสบการณ์ที่สุดเลยคะ ท่านไหนมากประสบการณ์ที่สุดนะคะ ก็ไม่ได้หมายถึงอายุเยอะสุดนะคะ โอ้ ยกกันตุ๊บพับมากอ่ะ โอ้ยดูแลตัวเองกันดีมากเลยอ่ะอุ้ยคณะนี้หลายหลายหมื่นปีเลยนะคะน่าจะหลายหมื่นปีมากโอ้ยเด็กๆยกกันใหญ่เลยแข็งแรงมากเลยดูแลตัวเองกันยังไงเก่ง
หายกลัว หายกลัวพูดไปด้วยนะครับต่อเลยครับนิ้วกลางครับ นวดไปด้วยพูดไปด้วยนะครับหายเศร้า หายเศร้า หายเศร้า ต่อไปครับนิ้วนี้นะ
ศูนย์ของเราต่อไป วันนี้ก็ได้ความรู้มากมายนะคะก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งก็ขอให้พวกเราได้ปรบมือให้กับผอ.อีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอขอบคุณมาก
ถ้าเครียดปุ๊บก็จะไม่มีคนคุยด้วยเพราะคุยไม่รู้เรื่องดังนั้นวิธีการเราจะมอง นิ้วหัวแม่มือครับ มองนิ้วหัวมือมองไกลๆใกล้ นับสอง ไกลมองใกล้ตามครับวนเป็นวงกลมครับ นี่ก็มาที่จมูกครับนะครับนี่ท่าที่หนึ่งครับ ไกล
กดลงไปนะ
ออกเสียง
ออกเสียงด้วยนะคะ
อันนี้หนึ่งรอบนะครับทำสามรอบครับกดครับจมูกครับ เรียกที่ปากครับ ออกเสียง
ได้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวแตกนะคะค่อยๆกดน้ำหนักลงค่ะคุณพี่จะเด้งขึ้นอยู่ที่ลูกบอลค่ะพี่ลองชินกับลูกบอลก่อนนะคะ กลัวกิน กลัวกิน อาจารย์ช้าๆไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดเหมือนเดิมค่ะยังกดลูกบอลอยู่เหมือนเดิมจ้า ใครกดแรงขึ้นก็ค่อยๆนะคะสเปควางที่ลูกบอลกดน้ำหนักที่ลูกบอลแล้วก้มหน้าลงค่ะนับ1 ถึง 5 1 2 ค่อยๆเงยหน้าและกลิ้งลูกบอลเข้าหาตัวค่ะ ขออีกที
ก็ห้องนั่งเล่นห้องครัวแล้วก็ห้องนอนค่ะเดี๋ยวห้องแรกของเราจะเป็นห้องน้ำแบบสมัยใหม่เรามาดูอุปกรณ์ด้านในว่ามันมีอะไรบ้าง ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีแชร์เข้า แล้วพอเราดูมากขึ้น
นี่นั่งอาบน้ำค่ะนายก
เดี๋ยวผมให้ เบอร์โทร เดี๋ยวผมให้เบอร์โทร
มาตรฐานนะ
ดีไซน์ ค่ะอันนี้เป็นแบบจำลองบ้านค่ะท่านจะมีเตียงมีตัวปิดทั้งสองฝั่งเลยค่ะก็จะมีแล้วก็มีเตียงนอนด้านล่างจะเป็นของผู้เฝ้าค่ะ
อันนี้ใช้เรียกได้ค่ะ
อันนี้สัญญาณฉุกเฉินนะคะไม่ใช่ของเล่น ไม่เรียกเรียก
เรียกแล้วแล้วขนาดไหน
หัวไวสายเอวสายเอวอ่ะ
แล้วเราก็
หมุนไปรอบตัว แล้วเราหมุนไปรอบตัวแล้วก็จับหัวไว้สายเอวสายเอว
หัวไว้สายเอวสายเอว ชูมือไว้สองแขนแล้วก็จับหัวไว้สายเอวสายเอวไปรอบตัวกระจับหัวไว้สายเอวสายเอวกระจับหัวไว้สายเอวสายเอวเอาไปก่อนชูไปรอบตัวแล้วเราหมุนไปรอบตัวจับหัวไว้สายเอว
ตอนนี้อยู่นี่แต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าจะให้ไปอยู่นู่นเหรอ
ไม่โซนหนึ่งอยู่นี่อยู่แล้วไง เรียงหน้ากระดานตามโซนเลยนะครับ เรียงหน้ากระดาน
อีกค่ะผู้หญิงแต่ว่าที่ฉันนำตั้งนานแล้วคนนะคะที่จะเป็นผู้เขียน แต่ส่วนของการบอกเรื่องราวนะคะ ก็สามารถเดินมาบอกที่คนเขียนได้เลย คำถามนี้นะคะ ทุกท่านเห็นเทศบาลนครพิษณุโลกทำอะไร
ลุกมาบอกได้นะครับ ใครนึกออกลุกมาบอกได้เลยนะ
ว่า เทศบาล ที่เคยทำไปแล้วนะคะ ที่ทางเทศบาลเคยทำไปแล้วนะ เป็นแรงในการเขียนได้นะคะ
แล้วก็เลื่อนไป Google ได้
สูงอายุ เดี๋ยวส่งเสริมให้ผู้
ได้เครื่องออกกำลังกายมลพิษอ่ะ
ในภาษา
ถนนคอนกรีตตามชุมชน เทศบาลนครเรามีสวนสีเขียวสวนกลางเมืองนะคะเป็นปอดของเรานะคะและที่เราเห็นนี่ก็คือลอดสายไฟฟ้าลงดินนะคะที่นะคะตัวแดงด้วยนะคะถ่ายรูปได้นะคะและพัฒนาริมลิ่งนะคะของแม่น้ำน่านนะคะปรับปรุงหอนาฬิกา นะคะความสวยงามเมืองนะคะแล้วมีไฟเขียวสัญลักษณ์ไฟเขียวตรงทางม้าลายนะคะเราก็ทำแล้วและตอนนี้พัฒนาใหญ่ค่ะระบบ
ซึ่งเราเห็นได้จากการพัฒนาตลาด แล้วก็จุดเช็คอินปล่อยไก่นะคะ สวนอนุสาวรีย์ก็กลายเป็นสวนนะคะแล้วมีเวทีทั้งสองเวทีนะคะฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมอันนี้เห็นได้ชัดเจนนะคะพัฒนาระบบน้ำประปาเนี่ย แตกตรงไหนต่อตรงนั้นไว้
เพราะว่าโซนสองของเราโคตรแข็งโคตรใหญ่โคตรยาว แข็งคืออะไรแข็งแรงค่ะใหญ่คือหน้าที่การงานพวกเราใหญ่โตขึ้นทุกวันเห็นไหม ตั้งแต่มาเป็นประธานชุมชนเนี่ยคุณดูที่ใหญ่ขึ้นเลย ยาวคืออะไรคะเราจะอายุยืนยาวทำงานร่วมกับท่านนายกยาวๆไปค่ะสองเหรอคะ
อะไรที่ทำให้อายุยังอยู่
ที่เป็นผู้หญิง ต่อไปนะคะที่เราปักหลักอยู่ที่นี่ก็คือ ค่าครองชีพที่พิษณุโลกเนี่ยหรือในเทศบาลเนี่ยค่าครองชีพถูกมาก
คือค่ะ พวกเรากลุ่มสี่นะคะบอก
ไป10 นาทีนะครับ
ไม่เป็นว่าอย่างนี้ค่ะ กลัวว่า ฟังอยู่หรือเปล่าเนาะ ขอเสียงเป็นเพื่อนหน่อยสิคะ นี่บอกได้เลยว่าทุกคนพูดมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราอยู่ในใจเสมอนะคะว่าเราทำไมเราถึงนกมองเลยนะคะว่าเรามีผู้นำที่เข้มแข็ง ผู้นำของเราคนนั้นก็คือท่านนายกนกมองนะคะถ้าผู้นำเข้มแข็งแล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลน่ะที่อยู่ข้างล่างอ่ะ ก็สามารถแข็งหมดนะคะ
สักครู่นะคะนั่งฟังนั่งมอง เห็นทุกอย่างคุณแม่เนี่ยสะกิดท่านนายกเนี่ยสะกิดตลอดเอ๊ะเขาไม่เหนื่อยกันเหรอลูกเขาไม่เหนื่อยกันเหรอในวันนี้นะคะเราดีใจมากที่กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าสิ่งที่เราดำเนินมาเนี่ยทำให้ทุกท่านมีชีวิตอย่างมีความสุขอยู่ในเทศบาลนครพิษณุโลกอยู่กันอย่างด้วยเต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นเหมือนครอบครัว อย่างที่รู้กันนะคะซึ่งต่างๆที่จะมองอนาคตไป
สิ่งหนึ่งซึ่งท่านได้มาแสดงความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นเขต1เขต2เขต3เขต4นะคะ ว่า เอาเป็นว่าทั้งเขต1เขต2เขต3เขต4จะได้รับการพัฒนาไปพร้อมๆกันและจัดระบบใหม่
ค่ะ
พี่เปรม ตลอดคุยกับผมว่าพี่เปรมที่พิษณุโลกทำนู่นทำนี่ท่านนายกอะไรก็ชื่นชมนะครับในเรื่องการทำงานของท่านนายกนะครับเรา ก็คงได้แลกเปลี่ยนการทำงานนะครับของแต่ละที่ ที่ทำนะครับบึงยี่โถ ทำเรื่องดูแลสุขภาพดูแลคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุนะครับวันละประมาณ400 คนนะครับ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวท่านจะได้อู้กับท่านผอ.สาธารณสุขท่านจะเล่าให้ฟังนะครับ คนใช้บริการกันเยอะมากเพราะว่าตรงนี้มันเป็นกึ่งเมืองแล้วคนจะเจ็บป่วยจากการทำงาน ฉะนั้นที่นี่ก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ค่อนข้างทันสมัย นะครับซึ่งที่นี่มีอยู่3ศูนย์เมื่อกี้ก็จะเห็นไปแล้วแล้วก็ที่นี่เราไม่ได้สร้างเองนะครับเราใช้ สโมสรของหมู่บ้านจัดสรรซึ่งอนุญาตให้เราเข้าไปใช้10 ปีทั้ง
ประชุมสันนิบาตด้วยนายกยังไม่ได้กลับพิษณุโลกอยู่ที่กรุงเทพอีกหนึ่งวันนะคะ ก็คงจะฟังเล่าเนี่ยพวกเราก็จะเห็นว่าวิถีชีวิตของคนที่นี่กับบ้านเราเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะเทศบาลเมืองยี่โถเนี่ยยกฐานะมาจากอบตนะคะเมื่อปี 2542 จากอบตเป็นเทศบาลจากเทศบาลก็ขึ้นมาเป็นเทศบาลเมืองแต่เนื่องจากว่าวิสัยทัศน์นะคะท่านยกเป็นคนกล้าพูดกล้าทำดูเดือด ตัดสินใจ แล้วทำเลยเสียดายพวกเราไม่ได้เห็นท่านนะ ท่านเป็นคนคุยสนุกนะคะแล้วก็เป็นคนที่ เนี่ยมีแนวคิดก้าวหน้าหลายๆเรื่องเลยที่องค์กรปกครองท้องถิ่นเราไม่กล้าทำ มีวิธีการในการที่จะเข้าบ้านจัดสรรได้ ถ้าเมื่อกี้คุยกับท่านปลัดเนาะท่านปลัดบอกว่าเราถอยแล้วจังหวัดที่อยู่รอบๆปริมณฑลของกทมเนี่ยบ้านจัดสรรจะเยอะมากเมื่อวานก่อนเราเจอท่านนายกเมืองนนท์นั่นก็บ้านจัดสรรเยอะมากสิ่งแปลกๆใหม่ๆแล้วก็ศูนย์การแพทย์ตรงนี้ยกฐานะมาจากสถานีอนามัยประมาณ
เนี่ย คืออนามัยบึงยี่โถ นะคะตึกนี้คืออนามัยบึงยี่โถนะคะมันมาจากรพสตเดิมนั่นแหละค่ะอนามัยเดิม ถ่ายโอนมาอยู่กับเทศบาล ตั้งแต่ปี 50 ก็เป็น 17 ปีแล้ว นะคะ
รามามีอะไรธรรมศาสตร์มีอะไรก็ที่นี่ก็มีหมดนะครับแต่ว่า
ใช่ค่ะแล้วก็คนไข้ปลุกกล้ามเนื้อต่างๆผู้ป่วย สิ่งดีที่เขามาทำน้ำใจคนไข้เราก็ให้หนึ่งเครื่อง
อ่ะเดี๋ยวไปดู
เป็นภูมิใจ